รักน้องเนยเสมอไม่ว่าจะยังไงนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ มีบางทีที่แบบคิดเหมือนกันนะว่าหนูอยู่มานานแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนคงจะแบบเริ่มเฉยๆกับหนูแล้ว หรือว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับหนูเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย จะเบื่อหนูหรือยังนะ ก็มีคิดไป ก็มีคิดบ้างเหมือนกันว่า เออ เราอยู่มานานไปแล้วหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างงี้ แต่ว่า ก็อยากตรงนี้ก็ยังคงเป็นความสุข ทุกคนก็ยังคงเป็นความสุขของหนูอยู่เสมอเลย ถึงแม้บางคนอาจจะเริ่มรู้สึกเฉยๆกับหนูแล้วก็ตาม <laughs> แต่หนูก็ดีใจนะคะที่ณช่วงเวลาหนึ่งของทุกคน หนูเคยได้เป็นเรื่องตื่นเต้นสำหรับทุกคน <laughs> บ้างนะคะ ไม่เบื่อเลยรักมากขึ้นด้วยซ้ำ ไม่เคยเบื่อเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณเลยที่อยู่ในทุกโมเมนต์ของหนูเลย ตั้งแต่เข้าวง ตอนเจอเรื่องยากๆ ตอนมีความสุข ตอนเสียใจ หรือแม้กระทั่งตอนนี้ที่หนูตื่นเต้นกับการ present final ของช่วงมหาลัย ทุกคนก็ยังคงอยู่ให้กำลังใจหนู ทุกคนแบบว่าอยู่ในทุกช่วงเวลาของหนูเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยมากเลยช่วงนี้จะร้องไห้ ร้องได้ค่ะ แต่ว่าอยากให้รู้ไว้ มีประโยคนึงที่หนูอยากพูดกับทุกคนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าขอเรียบเรียงก่อนกลัวพูดมาแล้วทุกคนไม่เข้าใจ คือ ทุกคนน่ะต้องเจอเรื่องแบบว่าไปทำงานหรือไปเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ต่อให้หนูจะพูดว่าไม่ต้องเครียดนะ หรือว่าเข้าใจนะ แต่ว่าคนที่จะรู้สึกปลอบตัวเองได้ดีที่สุดก็คือสุดท้ายก็คือตัวเราเองอยู่ดีค่ะ แต่สิ่งที่หนูอยากจะบอกก็คือ ทุกคนน่ะเก่งมากๆเลยนะ อันนี้หนูพูดไม่ได้พูดแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้พูดแบบเชิงให้กำลังใจอย่างเดียว แต่หนูพูดแฟกต์คือความจริงที่หนูรู้สึกจริงๆ คือทุกคนเก่งมากเลยนะคะ ที่แบบทุกคนน่ะสนับสนุนความฝันของเด็กผู้หญิงคนนึงก็คือหนู หรือว่าอาจจะเป็น member คนอื่นอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าทุกคนน่ะเป็นกำลังใจสำคัญให้กับพวกเขา หรือแม้กระทั่งตัวหนูอะมากๆเลย ที่จะทำให้หนูอะมีกำลังใจในการเดินในเส้นทางชีวิตของหนูต่อ เพราะฉะนั้นน่ะ อยากให้ทุกคนน่ะภูมิใจในตัวเองเยอะๆ หรือแม้วันใดวันหนึ่งอ่ะ ที่ทุกคนรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆ ท้อมากๆเลย แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตเราไม่มีค่าเลยเหรอ ไม่อยากให้คิดแบบนั้น อยากให้มองหน้าหนูก็ได้ค่ะ <laughs> เสียงแหบเลย เนี่ย มองหน้าหนูไว้เลย แล้วให้รู้ไว้ว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ ทุกคนอะทำให้เขาอะได้อยู่ในเส้นทางที่เขารัก และได้ให้กำลังใจเขามาจนถึงจุดๆนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนอะภูมิใจในตัวเองเยอะๆเลย รู้ไหม เข้าใจไหม วันไหนที่เหนื่อยอะ ก็เหนื่อยได้ค่ะ ท้อได้ แต่ก็ต้องเลือกที่จะไปต่อ แล้วก็มองหน้าหนูไว้ <laughs> จำหน้าหนูไว้เลยว่าหนูอ่ะอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจเสมอถึงแม้จะไม่ได้เจอกันจริงๆ แต่หนูอ่ะคือผลผลิตของทุกคน <laughs> พูดไงดีอ่ะ เข้าใจ คุณคนจะเข้าใจไหม หนูอ่ะคือผลผลิตหนึ่งที่ทุกคนอ่ะส่งหนูมาจนถึงตรงนี้ หนูมีกำลังใจ หนูมีความมั่นใจมากขึ้น เพราะทุกคนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องให้สิ่งนั้นกับตัวเองบ้าง แล้วก็ทำให้ตัวเองมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ รู้ไหม เอ๊ะ เป็นกำลังใจให้เสมอเลยค่ะ จะร้องไห้ไม่ต้องร้อง <laughs>